ก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมนะจากร้าน Numusic นะครับ นะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่กำลังอยากจะเปลี่ยนลูกบิดกีตาร์นะครับผมนะก็ทางร้านเราก็จะมีเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นทางด้านยี่ห้อ Ronsani นะครับผม ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นลูกบิดแบบตันนะครับผมนะก็เป็นสีทองนะครับผมนะแต่ว่าเอาไปติดกีตาร์เอาไปเปลี่ยนนะครับผมนะกีตาร์ก็ดูแพงขึ้นมาเลยนะครับผมนะดูสวยงามขึ้นมานะครับ นี่เป็นสีทองแบบว่าเงานะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นลูกบิดสองแถวนะครับแบบสองแถวนะครับผมนะ ก็จะมีอ่ามีน็อตให้ด้านในนะครับผมนะก็สามารถใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับผมนะสามารถใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับนี่ นะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ชุดละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะ ก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับผมนะนี่ก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกนะครับผมนะก็เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ